Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่าลูกอ่ะ
เป่าเลยลูก
เค้กค่ะ
เก่งลูก โอ้จับมือเจ้าภาพหน่อยดิ
จับมือด้วยกันมาจับมือ
โอ้ยดูบอกให้จับมือลูก ดูบอกให้จับมือ จับมือไว้ลูก จับมือไว้ หนูเป็นเจ้าภาพ จับมือไว้ สองมือเลยลูกสองมือ
แม่ยังไม่ใช่
เอาตัดเค้กเลยลูกโอ้วันนี้ทุกคนรอกินเค้ก Prim เลย
ตัดแล้วนะคะ
ส้มเนี่ยให้ใครกิน ให้ใคร
เดี๋ยว Prim กินอ่ะ Prim
และสมแล้วที่มาอยู่กับพวกเรานิสัยเหมือนกันเด๊ะเลย
เดี๋ยวแม่ให้ Prim ก่อน
เหมือนกันเด๊ะ
นี่ของ Prim ของ Prim ค่ะ
ให้กงลูกเอาให้กง
ให้อาม่าก่อนดิ
ให้กงก่อนลูก
กงมาก่อน
ทุกคน
เอาให้แล้ว
ให้อีตุ่มอีนกให้อีตุ่มอีนกด้วยว้ายเดี๋ยวลูก
Prim ป้อนนี้ด้วยดิ
ให้อีตุ่มอีนกด้วยเอาให้อันนี้ให้อีตุ่มอีนกอันนี้อันนี้เร็วๆ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่สนใจสนใจของตัวเอง
ป้อนนี้ ป้อน
สนใจของตัวเอง
ป้อนนี้ก่อน
โอ้โห น่ารักจริงๆเลย
อันนี้ให้อีป้อม
ไม่ใช่ช้อนนี่ของหนูไง
ช้อนอันนี้ลูกให้อีป้อมอันเดียวกับ Prim นั่นแหละ
สม
ให้อีป้อมสิเอาให้
หยิบให้อีป้อมก่อน มันง่วงอ่ะ ดูตาก็รู้ เหม่อเนี่ย
ไหนลองชิมดิ
อีป้อนอ๋อจะแย่งซีน อยากละ อยากละ
อร่อยไหมลูก
อยากละคะเร็วๆหน่อยพี่ๆเขารอกินอ่ะเจ้าภาพ
พี่เชิญพี่เชิญ
เร็วๆเร็วๆเลยเลยระวังไหลหลังมาข้างหลังหน่อย
อร่อยไหม
ไม่อร่อยโอ้